สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์ก็สิมาชวนพี่น้องเฮ็ดข้าวต้มผัดจ้ะ อันนี้ก็เป็น
สำหรับหัวกะทิไผชอบมันกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้จ้ะ
กะทิอร่อยดี ใส่ไป
ผัดจนกว่าข้าวเขาสิแห้งจ้ะ
ครึ่งกิโลเลยจ้ะ500 ml จ้ะพี่น้อง สูตรนี้บ่ต้องแช่ข้าวเหนียวจ้ะ ใบเตยที่เตรียมไว้จ้ะ พิมพ์ก็สิใส่ลงไปเลย ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาเดี๋ยวเราสิชิมเบิ่งว่าเขามีรสชาติบ่ต้องเค็มเกินจ้ะพี่น้อง ต้มไปพักหนึ่งใบเตยกับกะทิก็เดือดก็หอมขึ้นมาแล้ว พิมพ์สิใส่น้ำตาลทรายเลยจ้ะเฮ็ดง่ายๆแต่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่ต่างแดนก็เลยได้ใบเตยใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะก็เลยเป็นแบบที่เห็นจ้ะสำหรับความหวานก็ปรับเอาจ้ะพี่น้อง มักหวานก็ใส่หวาน มักบ่หวานก็ใส่บ่หวานจ้ะ พิมพ์สิใส่น้ำตาลทรายลงไปอีกนิดนึงจ้ะหลังจากนั้นพิมพ์สิเอาข้าวที่พิมพ์มีนี่จ้ะข้าวอันนี้ที่บอกว่าบ่ต้องแช่ก็คือข้าวพิมพ์เอาไปหุงเด้อจ้ะ เขาไปเบิ่งวิธีหุงข้าวของพิมพ์เด้อจ้ะ อันนี้หุงข้าวแบบ คือเฮาข้าวนึ่งเลยจ้ะ อันนี้ข้าวเริ่มสุกแล้ว แต่ยังบ่ทันได้ 100% จ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเอาข้าวลงไปผัดจ้ะ เพราะว่าข้าวก็เริ่มสุกแล้ว ปกติเขาสิบ่ใส่น้ำตาลทรายก่อนข้าวสุก แต่ว่าอันนี้ข้าวพิมพ์มันสุกใกล้สนิทแล้ว พิมพ์ก็เลยสามารถสิเอาข้าวลงใส่ได้จ้ะ เอาข้าวลงใส่จ้า ข้าวอันนี้พิมพ์กะ ตอนที่เป็นข้าวสารกับประมาณ
ครึ่งกิโลจ้าพี่น้อง
คนไปคนมาก็สิเบาไฟอ่อนๆจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิตักใบเตยออกจ้ะพี่น้อง จากนั้นพิมพ์สิเอาถั่วดำมื้อนี้มีถั่วดำล้างน้ำต้มให้สุก แล้วก็ เฮาต้มถั่วดำให้สุกก่อนสิต้มเฮาก็แช่น้ำจัก 4-5 ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอามาต้มให้สุกใช้เวลาประมาณ20นาทีแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้น้ำดำจากถั่วออกจ้ะเพราะว่าเวลาเราห่อถั่วกับข้าวเราสิบ่ได้ดำจนเกินไปจ้ะพี่น้องสำหรับถั่วพิมพ์ก็ใส่1แก้วกินน้ำจ้ะแช่น้ำอันนี้ก็ปรับเอาแล้วแต่ไผมักน้อยมักหลายบ่มักก็บ่ใส่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์สิคนให้เข้ากันเดี๋ยวสิเอาไปห่อจ้าก่อนสิปิดเตาพิมพ์สิใส่นี่จ้ะเมื่อกี้ลืมใส่ผงวานิลาจ้ะเพื่อเพิ่มความหอมให้ข้าวต้มผัดเฮาพิมพ์ก็ใส่ไป1ช้อนพูนๆเลยจ้ะพี่น้องบ่มักบ่ใส่ถ้าไผมักกินวานิลาก็สิหอมคักเลยจ้ะข้าวต้มผัดเฮ็ดมาแล้วมันแซ่บก็เลยมาเฮ็ดอีกจ้ะโดนๆเฮ็ดทีหนึ่งจ้ะคนให้เข้ากันสำหรับกล้วยก็สิเป็นกล้วยหอมจ้ะพี่น้องบ่มีกล้วยน้ำว้าคือบ้านเฮาเด้อจ้ะถ้ามีก็สิหายากแล้วก็แพงพร้อมจ้ะพิมพ์ก็สิใส่กระดาษไขสองชั้นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องถ้าใส่ชั้นเดียวมันสิบางโพดมันสิเฮ็ดให้มันเปื่อยจ้ะเวลาเฮาเอาข้าวต้มไปนึ่งจ้ะห่อน้อยห่อใหญ่ก็ตามใจผู้กินเลยจ้ะพี่น้องห่อบีบบีบบีบจ้ะก็สิห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจ้ะ
ห่อธรรมดาจะบ่ได้ห่อตูดกบตูดหนังคือเขาเด้อจ้ะพิมห่อแบบนี้จ้ะไปให้เสร็จ
สำหรับข้าวต้มของพิมพ์ก็หวานมันกำลังดีจ้ะ ไผชอบมันหลายกว่านี้ก็ใส่เพิ่มจ้ะ ลืมซิมให้พี่น้องเบิ่งคาแต่ถ่ายรูปจ้า หน้าตาข้าวต้มผัดจากการนำข้าวไปหุงก็ได้แบบนี้จ้ะพี่น้อง ส่วนข้าวที่หุงเราก็ใส่น้ำตามที่พิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์สิบอกไว้ท้ายคลิปจ้ะพี่น้อง แล้วก็พอข้าวเด้งข้าวดีดแล้วก็ทรงๆ แล้วก็เตรียมมาเฮ็ดข้าวต้มผัดเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า